อาสนวิหารยอร์กมีชื่อเป็นทางการว่า อาสนวิหารและคริสตจักรมหานครแห่งนักบุญเปโตรในกรุงยอร์ก เป็นคริสตศาสนสถานประเภทอาสนวิหารที่สร้างเป็นแบบกอธิกที่ใหญ่ ที่เป็นที่สองรองจากอาสนวิหารโคโลในประเทศเยอรมนีทางตอนเหนือของทวีปยุโรป อาสนวิหารยอร์กตั้งอยู่ที่เมืองยอร์ก ในยอร์กเชอร์ทางตอนเหนือของสหราชอาณาจักรเป็นโบสถ์ประจำตำแหน่งของอาร์ชบิชอปแห่งยอร์ก ซึ่งเป็นตำแหน่งสูงสุดในคริสตจักรแห่งอังกฤษ รองจากอาร์ชบิชอปแห่งแคนเทอร์เบอรีอาสนวิหารยอร์กถือกันว่าเป็น High Church ของนิกายแองโกลคาทอลิกของคริสตจักร รองกลิคัน อาสนวิหารมีทางเดินกลางที่สร้างแบบกอธิกวิจิตร และหอประชุมนักบวชบริเวณร้องเพลงสวด และทางด้านหลังเป็นแบบกอธิกสูงทางด้านเหนือของแขนกางเขนเป็นแบบกอธิกอังกฤษตอนต้น ทางเดินกลางมีหน้าต่างเหนือบานประตูที่สร้างเมื่อค.ศ. 1338 และด้านตรงข้ามทางหลังวัดบริเวณชาเปลพระแม่มารีมีหน้าต่างใหญ่ชื่อ Great East Window สร้างเสร็จเมื่อปีค.ศ. 1408 ซึ่งเป็นหน้าต่างประดับกระจกสีที่ใหญ่ที่สุด ในโลกทางด้านเหนือของแขนกางเขนมีหน้าต่างที่เรียกว่า Five Sisters Window แต่ละแกนของหน้าต่างสูงถึง 16 เมตร หรือประมาณ 9 ชั่วคนทางด้านใต้เป็นหน้าต่างกุหลาบที่มีชื่อเสียงมาก มหาวิหารยอร์กหรือยอร์กคาธีดรัลหรือ yorkminster ชื่ออย่างเป็นทางการยาวๆว่า มหาวิหารและคริสตจักรมหานครแห่งนักบุญเปโตรในกรุงยอร์ก The Cathedral and Metropolitan Church of St. Peter in York ตั้งอยู่ที่เมืองยอร์กในยอร์กเชอร์ทางตอนเหนือของสหราชอาณาจักรสถาปัตยกรรมแบบโกธิกแห่งนี้เป็นคริสตศาสนสถานแบบโกธิกใหญ่ เป็นอันดับสองรองจากมหาวิหารโคโลในประเทศเยอรมนีเป็นโบสถ์ประจำตำแหน่งของอาร์ชบิชอปแห่งยอร์ก ซึ่งเป็นตำแหน่งสูงสุด ในคริสตจักรแห่งอังกฤษ รองจากอาร์ชบิชอปแห่งแคนเทอร์เบอร์ ภายในวิหารมีทางเดินกลางศิลปะแบบโกธิกมีหอประชุมนักบวชโซนร้องเพลงกางเขน องค์เยซูเป็นรูปแบบของศิลปะโกธิกของอังกฤษ ในยุคต้นหน้าต่างเหนือบานประตูเก่าแก่สร้างในปี 1338 ด้านตรงข้ามทางหลังวัดบริเวณชาเปล พระแม่มารีมีหน้าต่างใหญ่ชื่อ Great East Window สร้างเสร็จเมื่อปีค.ศ. 1408 เป็นหน้าต่างประดับกระจกสีที่ใหญ่ที่สุดในโลก ทางทิศเหนือของแขนกางเขนมีหน้าต่างที่เรียกว่า Five Sisters Window แต่ละแกนของหน้าต่างมีความสูง 16 เมตร ทางทิศใต้เป็นหน้าต่างกุหลาบเรียกว่าหน้าต่างทุกบานในมหาวิหารนี้สวยงามมีชื่อเลื่องลือไปทั่วโลก ในสมัยก่อนยุคค.ศ. 627 ก่อนที่จะมีมหาวิหารขนาดใหญ่แห่งนี้ ก็มีโบสถ์ที่สร้างอย่างเร่งรีบ เพื่อใช้ในการทำพิธีศีลล้างบาปให้แก่เอ็ดวินพระมหากษัตริย์แห่งนอร์ทัมเบรียหลังจากนั้น ก็มีการสร้างและบูรณะมาเรื่อยผ่านการทิ้งร้างจนเกินที่จะบูรณะจนในค.ศ. 670 เมื่อวินฟริดได้รับตำแหน่งเป็นประมุขของมุขมณฑลยอร์กท่านก็ได้ สั่งให้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์โครงสร้างใหม่ และผ่านเหตุการณ์เพลิงไหม้ในค.ศ. 741 วอดสิ้น จนมีการสร้างใหม่อีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้นี่เองที่ทำให้โลกตะลึงใหญ่ และสวยงามมีแท่นบูชาถึง 30 แท่นแต่ช่วงนั้นก็โดนขโมยบุกรุกปล้นข้าวของอยู่บ่อยครั้ง สถานที่แห่งนี้เรียกว่าโชกโชนผ่านทั้งร้อนหนาวมาอย่างหนักเลยนะ นอกจากความสวยงามของสถานที่แล้ว ยังล้นเหลือไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์มากมายใครชอบท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ไปที่นี่รับรองอิ่มตาอิ่มใจอย่างแน่นอน